ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง และผู้อื่น ฉันให้กำลังใจตัวเอง ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันให้โอกาสกับตัวเองเสมอ เป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ศรัทธาในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันเป็นคนที่คิดบวก ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันให้โอกาสกับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นคนที่มีความรักให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีอารมณ์ดี ฉันเป็นคนที่มีความกล้าหาญ แข็งแกร่ง ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่ร่ำรวยแล้ว ทุกๆวันของฉันยอดเยี่ยม มีรายได้ให้กับตัวเองมากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตของฉัน มันทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน จักรวาลนำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย จินตนาการสร้างความมั่งคั่งให้กับฉันทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีโอกาสที่ได้รับแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆอยู่เสมอ ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ทุกๆวันฉันเชี่ยวชาญกับงานที่ฉันทำมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีความกตัญญู ฉันเป็นคนที่กล้าหาญอดทน ต่อทุกสภาวะ ทุกครั้งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความเชี่ยวชาญในงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนที่เชี่ยวชาญในงานที่ฉันออกแบบ ฉันเป็นคนที่มีไอเดีย ฉันเป็นคนที่มั่งคั่ง ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ และความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขกับทุกๆวันของฉัน เพราะทุกๆวันของฉันคือโอกาส ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากเท่านั้น ความร่ำรวยของฉันจะทำให้ผู้คนมากมายมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาเช่นเดียวกับฉัน เพราะสิ่งที่ฉันมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันรักตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันรักพ่อแม่ของฉัน ฉันรักลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาบัญชีของฉัน ทุกๆวัน ทุกๆนาที เพราะฉันมีคุณค่าสำหรับผู้คน ฉันเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง และมีพลังงานสูง สุขภาพร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา รักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันเป็นคนที่เก่งอัจฉริยะ เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบสูง ฉันเป็นคนมีวินัย และลงมือทำสม่ำเสมอ ฉันรักตัวเอง ขอบคุณที่ฉันไปต่อ ขอบคุณที่ฉันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณที่ฉันมีวินัย ขอบคุณที่ฉันเข้มแข็ง และไปต่อ ฉันรักการเรียนรู้ ฉันเป็นคนที่ดี มีความสุข มีคุณภาพ ฉันได้แบ่งปันแต่สิ่งดีๆ ให้แก่ผู้คน ฉันคู่ควรแล้วที่จักรวาลมองเห็นฉัน คนที่มีความรักในด้านการงาน และงานที่ฉันทำ เปิดโอกาสให้ฉันเจอแต่สิ่งดีๆเสมอ ฉันมีพลังงานในร่างกายที่มีประสิทธิภาพ ฉันมีสมองปลอดโปร่ง ดึงดูดในทางที่เป็นบวกอยู่เสมอ ฉันชื่นชมตัวเองที่ลงมือทำและไปต่ออย่างมีพลัง ฉันชื่นชมกับการมีวินัยในตัวเอง ฉันรักในงานที่ฉันทำ ฉันทำงานได้อย่างมีความสุขที่สุด ฉันคิดถึงงานของฉันตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน ฉันศรัทธางานของฉัน ฉันรักงานของฉัน และศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณเงินมากมายมหาศาลที่ทำให้ฉันได้รับมา ขอบคุณที่ฉันได้มอบคุณค่าให้แก่ผู้คน ขอบคุณความรู้ของฉันที่ส่งต่อให้ผู้คนเสมอ ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันมีความรับผิดชอบและมีวินัย ฉันยืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีโอกาสในทุกๆวัน ทุกๆวันของฉันคือโอกาส ฉันเป็นคนที่พูดดีและเป็นประโยชน์ ฉันเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมมากๆ ฉันเป็นคนที่ฉลาดและมีวินัยที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในงานที่ฉันทำ งานที่ฉันทำสำเร็จลุล่วงเสมอ เพราะฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ฉันมีไอเดียทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีวินัยในงานที่ฉันทำอย่างดีที่สุด และฉันก็มีพลังงานที่สูงมากในการทำงาน ฉันขอบคุณในความรับผิดชอบและความมีวินัยของฉัน ฉันเป็นคนที่มีความกตัญญูและรักครอบครัวของฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสดี เพราะสิ่งที่ฉันได้รับฉันก็ส่งต่อให้กับผู้คน ทุกๆวันฉันทำงานอย่างมีระบบ มีวินัย และมีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนมีวินัย ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ฉลาดปราดเปรื่อง สมองอัจฉริยะของฉันได้ตอบปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันทุกๆวัน ฉันเลือกแล้วที่จะไปต่อ ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเอง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันเป็นคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน รักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันชอบในสิ่งที่ฉันคิด ฉันมีวินัยอยู่เสมอ ฉันไปต่อและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันให้กำลังใจตัวเอง ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันให้โอกาสกับตัวเองเสมอ เป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ศรัทธาในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันเป็นคนที่คิดบวก ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันให้โอกาสกับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นคนที่มีความรักให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีอารมณ์ดี ฉันเป็นคนที่มีความกล้าหาญ แข็งแกร่ง ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่ร่ำรวยแล้ว ทุกๆวันของฉันยอดเยี่ยม มีรายได้ให้กับตัวเองมากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตของฉัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน จักรวาลนำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย จินตนาการสร้างความมั่งคั่งให้กับฉันทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีโอกาสที่ได้รับแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆอยู่เสมอ ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ทุกๆวันฉันเชี่ยวชาญกับงานที่ฉันทำมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีความกตัญญู ฉันเป็นคนที่กล้าหาญอดทน ต่อทุกสภาวะ ทุกครั้งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความเชี่ยวชาญในงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนที่เชี่ยวชาญในงานที่ฉันออกแบบ ฉันเป็นคนที่มีไอเดีย ฉันเป็นคนที่มั่งคั่ง ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ และความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขกับทุกๆวันของฉัน เพราะทุกๆวันของฉันคือโอกาสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากเท่านั้น ความร่ำรวยของฉันจะทำให้ผู้คนมากมายมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาเช่นเดียวกับฉัน เพราะสิ่งที่ฉันมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันรักตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันรักพ่อแม่ของฉัน ฉันรักลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาบัญชีของฉัน ทุกๆวัน ทุกๆนาที เพราะฉันมีคุณค่าสำหรับผู้คน ฉันเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง และมีพลังงานสูง สุขภาพร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา รักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันเป็นคนที่เก่งอัจฉริยะ เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบสูง ฉันเป็นคนมีวินัย และลงมือทำสม่ำเสมอ ฉันรักตัวเอง ขอบคุณที่ฉันไปต่อ ขอบคุณที่ฉันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณที่ฉันมีวินัย ขอบคุณที่ฉันเข้มแข็ง และไปต่อ ฉันรักการเรียนรู้ ฉันเป็นคนที่ดี มีความสุข มีคุณภาพ ฉันได้แบ่งปันแต่สิ่งดีๆ ให้แก่ผู้คน ฉันคู่ควรแล้วที่จักรวาลมองเห็นฉัน คนที่มีความรักในด้านการงาน และงานที่ฉันทำ เปิดโอกาสให้ฉันเจอแต่สิ่งดีๆเสมอ ฉันมีพลังงานในร่างกายที่มีประสิทธิภาพ ฉันมีสมองปลอดโปร่ง ดึงดูดในทางที่เป็นบวกอยู่เสมอ ฉันชื่นชมตัวเองที่ลงมือทำและไปต่ออย่างมีพลัง ฉันชื่นชมกับการมีวินัยในตัวเอง ฉันรักในงานที่ฉันทำ ฉันทำงานได้อย่างมีความสุขที่สุด ฉันคิดถึงงานของฉันตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน ฉันศรัทธางานของฉัน ฉันรักงานของฉัน และศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณเงินมากมายมหาศาลที่ทำให้ฉันได้รับมา ขอบคุณที่ฉันได้มอบคุณค่าให้แก่ผู้คน ขอบคุณความรู้ของฉันที่ส่งต่อให้ผู้คนเสมอ ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันมีความรับผิดชอบและมีวินัย ฉันยืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีโอกาสในทุกๆวัน ทุกๆวันของฉันคือโอกาส ฉันเป็นคนที่พูดดีและเป็นประโยชน์ ฉันเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมมากๆ ฉันเป็นคนที่ฉลาดและมีวินัยที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในงานที่ฉันทำ งานที่ฉันทำสำเร็จลุล่วงเสมอ เพราะฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ฉันมีไอเดียทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีวินัยในงานที่ฉันทำอย่างดีที่สุด และฉันก็มีพลังงานที่สูงมากในการทำงาน ฉันขอบคุณในความรับผิดชอบและความมีวินัยของฉัน ฉันเป็นคนที่มีความกตัญญูและรักครอบครัวของฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสดี เพราะสิ่งที่ฉันได้รับฉันก็ส่งต่อให้กับผู้คน ทุกๆวันฉันทำงานอย่างมีระบบ มีวินัย และมีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนมีวินัย ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ฉลาดปราดเปรื่อง สมองอัจฉริยะของฉันได้ตอบ ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันทุกๆวัน ฉันเลือกแล้วที่จะไปต่อ ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเอง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันเป็นคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน รักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันชอบในสิ่งที่ฉันคิด ฉันมีวินัยอยู่เสมอ ฉันไปต่อและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ความรู้สึกของฉันแม้แต่สิ่งดีๆ และคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ฉันพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ และฉันเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีวินัย ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน ฉันรับผิดชอบตัวเอง 100% ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง และผู้อื่น ฉันให้กำลังใจตัวเอง ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันให้โอกาสกับตัวเองเสมอ เป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ศรัทธาในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันเป็นคนที่คิดบวก ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันให้โอกาสกับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นคนที่มีความรักให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีอารมณ์ดี ฉันเป็นคนที่มีความกล้าหาญ แข็งแกร่ง ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่ร่ำรวยแล้ว ทุกๆวันของฉันยอดเยี่ยม มีรายได้ให้กับตัวเองมากพอที่จะจ่ายให้กับรูปแบบชีวิตของฉัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน จักรวาลนำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย จินตนาการสร้างความมั่งคั่งให้กับฉันทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีโอกาสที่ได้รับแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆอยู่เสมอ ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ทุกๆวันฉันเชี่ยวชาญกับงานที่ฉันทำมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถ ฉันเป็นคนที่มีความกตัญญู ฉันเป็นคนที่กล้าหาญ อดทน ต่อทุกสภาวะ ทุกครั้งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความเชี่ยวชาญในงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนที่เชี่ยวชาญในงานที่ฉันออกแบบ ฉันเป็นคนที่มีไอเดีย ฉันเป็นคนที่มั่งคั่ง ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ และความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขกับทุกๆวันของฉัน เพราะทุกๆวันของฉันคือโอกาสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากเท่านั้น ความร่ำรวยของฉันจะทำให้ผู้คนมากมาย มีอิสรภาพทางการเงิน และเวลาเช่นเดียวกับฉัน เพราะสิ่งที่ฉันมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันรักตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันรักพ่อแม่ของฉัน ฉันรักลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และเงินจำนวนมากมายมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาบัญชีของฉัน ทุกๆวัน ทุกๆนาที เพราะฉันมีคุณค่าสำหรับผู้คน ฉันเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง และมีพลังงานสูง สุขภาพร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา รักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันเป็นคนที่เก่งอัจฉริยะ เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบสูง ฉันเป็นคนมีวินัย และลงมือทำสม่ำเสมอ ฉันรักตัวเอง ขอบคุณที่ฉันไปต่อ ขอบคุณที่ฉันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณที่ฉันมีวินัย ขอบคุณที่ฉันเข้มแข็ง และไปต่อ ฉันรักการเรียนรู้ ฉันเป็นคนที่ดี มีความสุข มีคุณภาพ ฉันได้แบ่งปันแต่สิ่งดีๆ ให้แก่ผู้คน ฉันคู่ควรแล้วที่จักรวาลมองเห็นฉัน คนที่มีความรักในด้านการงานและงานที่ฉันทำ เปิดโอกาสให้ฉันเจอแต่สิ่งดีๆเสมอ ฉันมีพลังงานในร่างกายที่มีประสิทธิภาพ ฉันมีสมองปลอดโปร่ง ดึงดูดในทางที่เป็นบวกอยู่เสมอ ฉันชื่นชมตัวเองที่ลงมือทำและไปต่ออย่างมีพลัง ฉันชื่นชมกับการมีวินัยในตัวเอง ฉันรักในงานที่ฉันทำ ฉันทำงานได้อย่างมีความสุขที่สุด ฉันคิดถึงงานของฉันตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน ฉันศรัทธางานของฉัน ฉันรักงานของฉัน และศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณเงินมากมายมหาศาลที่ทำให้ฉันได้รับมา ขอบคุณที่ฉันได้มอบคุณค่าให้แก่ผู้คน ขอบคุณความรู้ของฉันที่ส่งต่อให้ผู้คนเสมอ ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ฉันเป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันมีความรับผิดชอบและมีวินัย ฉันยืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีโอกาสในทุกๆวัน ทุกๆวันของฉันคือโอกาส ฉันเป็นคนที่พูดดีและเป็นประโยชน์ ฉันเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมมากๆ ฉันเป็นคนที่ฉลาดและมีวินัยที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในงานที่ฉันทำ งานที่ฉันทำสำเร็จลุล่วงเสมอ เพราะฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ฉันมีไอเดียทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีวินัยในงานที่ฉันทำอย่างดีที่สุด และฉันก็มีพลังงานที่สูงมากในการทำงาน ฉันขอบคุณในความรับผิดชอบและความมีวินัยของฉัน ฉันเป็นคนที่มีความกตัญญูและรักครอบครัวของฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสดี เพราะสิ่งที่ฉันได้รับฉันก็ส่งต่อให้กับผู้คน ทุกๆวันฉันทำงานอย่างมีระบบ มีวินัย และมีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนมีวินัย ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ฉลาดปราดเปรื่อง สมองอัจฉริยะของฉันได้ตอบปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉันทุกๆวัน ฉันเลือกแล้วที่จะไปต่อ ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเอง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันเป็นคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน รักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันชอบในสิ่งที่ฉันคิด ฉันมีวินัยอยู่เสมอ ฉันไปต่อและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ความรู้สึกของฉันแม้แต่สิ่งดีๆ และคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอบคุณที่ฉันพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ และฉันเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีวินัย ฉันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน ฉันรับผิดชอบตัวเอง 100%